สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้ง คลิปนี้จะพาทุกคนมาฟังมาขยี้ Q&A ของนิตยสารหัวจีนนิตยสารบีด XL ถ้าออกเสียงถูกผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ โดยคลิปนี้จะเป็นคำถามที่เหลือจากคลิปก่อนนะคะที่ต้องตัดเป็น plus plus เพราะกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไป plus ที่ 2 นี้จะของเริ่มต้นกับคำถามนี้ค่ะ คุณไม่มั่นใจในตัวเองตอนไหนที่สุด
หลิงร้องเพลงกับเต้นอ่ะหลิงจะไม่มั่นใจสุดๆเลย
อืม
เออเวลาขึ้นแฟนมีตร้องเพลงกับเต้นยิ่งแรกๆก็คือยิ่งไม่มั่นใจเลย
อืม ของออมน่าจะเป็นแบบเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ
อืม
คือออมอาจจะดูมั่นใจแต่จริงๆแล้วออม insecure แต่ว่าทุกครั้งที่ออมดูมั่นใจเพราะว่าออมมีเพื่อนอยู่ด้วยตลอด มีแม่ มีแบบมีพี่ มี แบบทีมงานอยู่เป็นเพื่อนตลอด ออมเลยดูมั่นใจ แต่ว่าแบบ เอาจริงๆแล้วออมเป็นคนขี้อายมาก ออมไม่มั่นใจตลอดเวลา ตอนเด็กๆออมไม่มั่นใจจนถึงขนาดแบบ ไม่กล้าเดินไปซื้อ ไม่กล้าเดินไปสั่ง ก๋วยเตี๋ยวในร้านอะ โอ้เป็นคนไม่มั่นใจเลย
เพราะอะไร
ไม่รู้แค่ไม่กล้าเดินอะกลัวกลัวโดนคนอื่นจัด แต่ว่าไม่เป็นไรตอนโตเราแบบเราแข็งแกร่งขึ้นแล้ว
พี่หลิงตอบมาก็ตรงตามที่พี่หลิงพูดมาตลอดว่าตัวเองไม่มั่นใจตอนตัวเองร้องเพลงกับเต้น แล้วถ้ายังจำกันได้เพลงเดี่ยวของพี่หลิงร้องที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ใจซ่อนรักเพลงสุดท้ายฉันก็เจ็บน่ะ พี่หลิงเคยบอกว่าปฏิเสธไม่ยอมร้องเพลงนี้ไปตั้งหลายรอบ แต่คุณดิวไม่ยอมเลยต้องร้อง แล้วตอนเข้าห้องอัดมีคนอยู่เยอะๆพี่หลิงก็บอกว่าจะร้องเบาๆกลัวเขาได้ยิน แต่ถ้าไม่มีคนหรือคนน้อยถึงจะกล้าร้องดังขึ้น คือพี่หลิงคิดว่าตัวเองเสียงไม่เพราะ แต่สาววายว่า no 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 ค่ะ เสียงพี่หลิงหวานมากร้องเพลงออกมาได้ไพเราะหวานมีพลัง ทำไมถึงหวานแล้วยังมีพลังล่ะ เอาจริงๆนะเสียงของพี่หลิงจะเป็นโทนเสียงทุ้มต่ำเล็กน้อยบวกกับแฝงความหวานละมุนในตัว เมื่อร้องเพลงออกมาเลยดูหวานละมุน เคยมีคนบอกว่าเสียงพี่หลิงเหมือนเสียงของพันวรการฟังแล้วมันมีเสน่ห์มาก ถ้าได้ไปเรียนร้องเพลงและเพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีกนี่รับรองเป็นนักร้องแถวหน้าเมืองไทยได้สบายๆค่ะ ส่วนการเต้นถ้าพี่หลิงซ้อมบ่อยๆฝึกบ่อยๆปล่อยจอยๆแบบไม่เขินพี่หลิงก็ทำได้เหมือนวันงานแฟนมีตพี่หลิงก็เต้นก็โชว์ออกมาได้สนุก ส่วนน้องออมบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแทบจะทุกครั้งเลยก็ว่าได้อะ คือถ้าน้องไม่บอกนี่ดูไม่ออกเลยนะคะ แต่พี่หลิงคงสังเกตและดูออกพี่หลิงจะคอยให้กำลังใจคอยชมน้องออมตลอดเห็นแล้วน่ารักมาก อย่างตอนไปงานแฟชั่นวีคที่ปารีสพี่หลิงจะคอยชมน้องว่าสวย แล้วเอาจริงๆพี่ก็จะชมเสมอบอกว่าเธอเป็นคนสวยสวยมากสวยคาบหน้าสดก็สวยใส่อะไรก็สวย ไม่ใช่แค่พูดให้กำลังใจแต่พี่หลิงอยู่ข้างๆคอย support น้องตลอดเวลาน้องรู้สึกไม่มั่นคงก็เป็นที่พักใจให้เสมอ ไม่แปลกใจเลยที่น้องออมจะรักพี่หลิงมาก รักที่เขาคอย support กันและกัน cheer up กันเสมอคอยเติมเต็มให้กันจริงๆค่ะ น้องออมก็ดึงความน่ารักสดใสของพี่หลิงออกมาคือทั้งคู่ส่งเสริม support กันและกันเสมอมา สองคนนี้เขาคอย support กันในจุดที่เป็น weak point ของแต่ละคน สังเกตเวลาพิธีกรถามอะไรพี่หลิงน้องออมจะตั้งใจฟังคอยช่วยดูไม่ปล่อยให้พี่ตายไมค์ ถ้าพี่เริ่มติดติดขัดขัดน้องจะกระซิบบอกบทช่วยเริ่มให้ก่อนช่วยพูดเสริมให้พี่ไหลไปต่อได้ สองคนนี้เขาคอย support กันดีมาก จริงค่ะจนนักข่าวแฟนคลับแซวว่าน้องออมกล้องทางนี้แต่เปล่าน้องออมจ้องคอยฟังและ support พี่หลิงกลัวพี่หลิงตายไม่เข้าใจภาษาไทยน่ารักมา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 ก แต่ความไม่มั่นใจในตัวเองของน้องออมนี่อยากบอกน้องออมนะคะตอนนี้น้องออมไปไหนมาไหนทำอะไรน้องออมก็จะอยู่ในท่ามกลางคนที่รักน้องออม น้องออมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ คำถามต่อมา สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและสิ่งที่เสียดายที่สุดในปี 2024 คืออะไร
มีความสุขที่สุดหรอ จริงๆฉันคิดตลอดนะแต่ฉันลืม
เออ สิ่งที่ทำให้ออมเสียใจที่สุดออมก็ลืมเสียดายที่สุดก็ลืมเหมือนกันส่วนมีความสุขก็นอกจากเรื่องงานครอบครัวของพี่อะ
มีความสุขที่สุดหรอ มีความสุขที่สุดก็คงเป็นช่วงที่ได้อยู่กับคนที่เราอยากอยู่ด้วย สิ่งนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ ส่วนเรื่องที่เสียใจที่สุดก็คือฉันทำแหวนหายในมูลค่าเยอะอยู่
Oh my god
ก็เสียใจอยู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คิดว่าเออฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ไป
ใช่
อืม
น้องออมบอกว่ามีความสุขเรื่องงานกับครอบครัว ส่วนพี่หลิงบอกว่ามีความสุขที่สุดคือได้อยู่กับคนที่เรารัก ส่วนเรื่องที่เสียใจที่สุดคือทำแหวนหาย โอ้ยโอ้ยขนาดพี่หลิงเป็นคนที่ดูละเอียดรอบคอบยังทำแหวนหาย นี่ว่านะแหวนอาจจะไม่ได้หายก็ได้ แต่อาจจะลืมไว้สักที่ก็ได้เดี๋ยวน้องแหวนคิดถึงพี่หลิงน้องแหวนก็กลับมาค่ะ คำถามต่อมาคือ ช่วงนี้มีเป้าหมายอะไรหรือมีอะไรที่อยากทำให้สำเร็จบ้าง
ในเรื่องงานก็อยาก go inter ส่วนเรื่องส่วนตัวอยากให้รางวัลตัวเองเป็นจริงๆอยากให้รางวัลที่บ้านเป็นบ้าน
อ๋อความสนใจเป้าหมายใหม่ๆและความสนใจใหม่ๆช่วงนี้น่าจะเป็นแบรนด์ Keep Silent ค่ะคือตอนเนี้ย อืมเหมือนจัดการแค่มีแค่สมาชิกในครอบครัวที่คอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบอยากจะตั้งทีมขึ้นมาเพื่อแบบอ่ะอย่างเช่นจะส่งต่างประเทศแล้วก็แบบออกแบบคอลเลกชันใหม่ๆออกมาให้มันแบบไปในทิศทางเดียวกันแบบ branding อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบดีๆหน่อย
อืม อืม ก็ธุรกิจของตัวเอง
ใช่สนใจเรื่องนี้มากทุกวันนี้ทำงานกลับบ้านไปก็คือรีบกลับไปคุยงานเรื่องนี้แล้วค่ะ
อืม
พี่หลิงค่ะปีนี้สาววายว่าพี่หลิงน้องออมได้โกอินเตอร์แน่นอนค่ะ ส่วนแบรนด์เสื้อผ้าถ้าทั้งคู่ตั้งใจทำรับรองว่ามันต้องไปได้ไกลมันต้องสำเร็จแน่นอนค่ะสาววายเอาใจช่วย คำถามต่อมา คุณจะทำยังไงถ้าตื่นมาแล้วกลายเป็นลาบูบู
กลัวค่ะลาบูบูเป็นสัตว์ประหลาดนะคะแล้วตัวฉันไปไหนอะฉันรักบูบูก็จริงแต่ฉันอยากกอดบูบูมากกว่าเป็นบูบู แต่ฉันชอบลาบูบูมาอาจจะคิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะลาบูบูก็น่ารักจะเอาไปหลอกเด็กครับ ลาปูลาปูลาปูลาป
แต่ฉันทึ่งใน เพลงแล้วก็ท่าเต้นของลาบูบูมากก็อาจจะ
ู ลาปูลาปูปูมันโทษที
เออเนี่ย
มันแค่เด้งขึ้นมาในหัว
ลาบูลาบูลาปูลา
ลาปูลาปูแล้วก็มีอีกเพลงด้วยนะมันเป็นเพลงสอง
ปูลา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 
ลาปูลาปูปูลาปูลาปูลาปูปู
ฉันรู้แล้ว ฉันจะจัดฟันให้ลาบูบู
จัดพันให้ลาบูบูอย่างเงี้ย
อืมใช่ถ้าฉันตื่นมาฉันเป็นลาบูบูฉันจะไปหาหมอฟันก่อน
Dentist
เป็นใครก็ต้องตกใจกลัวอย่างที่น้องออมว่าล่ะ ก็มันเป็นตุ๊กตาเนาะเราเป็นเรานี่ดีที่สุด ส่วนพี่หลิงนี่ห่วงสวยก่อนเลยจะพาลาบูบูไปจัดฟันก่อน ก็จริงนะถ้าตื่นมาแล้วเราเป็นลาบูบูมันแก้อะไรไม่ได้ต้องอยู่กับมันก็ขอให้สวยดูดีก่อนเลยพาไปจัดฟันก่อนเลย555คำถามต่อมา คุณจัดการกับความขัดแย้งความเข้าใจผิดอย่างไร
เจ๊ก็โดนเข้าใจผิดมาตลอด
เข้าใจผิดได้แต่อย่าพูดอะไรที่มันเป็นไม่จริงอ่ะ
มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดหรือว่าถ้ามีวิธีที่ดีที่สุดก็บอกหลิงหน่อยแต่ว่าสำหรับ
แต่ต้องบวก
ใช่แต่ว่าสำหรับหลิงก็ยังคงอยู่เฉยๆอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้แก้ไขตรงนั้นไปแต่หลิงเป็นคนเงียบอ่ะไม่ค่อยอธิบายอะไร
เป็นคำถามที่ดีนะมันทำให้เห็นทัศนคติของทั้งคู่ ตอบมาว่าอยู่เฉยๆมันก็สามารถแก้ไขได้นะคะทุกคน เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็จะรู้ความจริงก็จะเข้าใจเราเอง ยิ่งช่วงที่เขาเข้าใจผิดบางครั้งเราไปอธิบายมันยิ่งจะคิดว่าเราแก้ตัว สู้อยู่เฉยๆไปก็ดีเหมือนกัน คำถามต่อมา 3 สิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จในปี 2025 คืออะไร
เขาทำแบรนด์ให้มีชื่อเสียง
อืม
แบบเป็นวงกว้าง
อืม
แล้วก็สองคือได้เล่น ละครหรือภาพยนตร์
อืม
แบบ character ใหม่ๆที่เราไม่เคยเล่น
อืม
แล้วก็สามคือ go inter ครับ
อืมอยากซื้อบ้านคิดไม่ออกอ่ะ
ซื้อหมา
ไม่อยากซื้อบ้านแล้ว
อ๋อเหรอ
เลี้ยงเลยแหละ
เนี่ยใจคนเปลี่ยนอีกแล้ว
อยากซื้อบ้านแล้วก็ทำ Always Wonder ให้ ให
ให้โด่งดัง
้ ให้โด่งดัง แล้วก็ go inter มากขึ้น นะ
นี่เชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าสิ่งที่ทั้งคู่อยากทำให้สำเร็จมันต้องสำเร็จแน่นอน เพราะทั้งคู่เป็นคนที่ตั้งใจ สาววายเป็นกำลังใจให้นะคะ คำถามต่อมา ถ้ามีพลังวิเศษอยากช่วยคนอ่อนแอหรืออยากลงโทษคนไม่ดี
เอางี้ไหมเราเป็นกันคนละอย่างเดี๋ยวเราลงโทษคนที่ไม่ดีเอง
อืม
เธอช่วยเหลือผู้อ่อนแอ
อืม
โลกเราจะได้ผดุงความยุติธรรมเดี๋ยวออมจะจัดการคนไม่ดีเอง
อืม ก็ดี โลกนี้จะได้ดี
เขาสองคนน่ารักกันจังจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกันสองคนตลอด คือคิดจะทำอะไรเมื่อไหร่ก็ตามจะมีอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นด้วยกันเสมอ มันน่ารักมากเลยนะรักกันไปนานๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ฟังเรามาจนจบยังไงก็ฝากติดตามนิตยสารปีโซและก็พวกเราสองคนด้วยนะคะพี่หลิง
ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
We love you.